สบายดีสบายดีพี่น้องมาพบกับสองแสลบนาศูนย์หนึ่งเด้อ
มาเป็นแขกรับเชิญแทนบ่บ่มาพบกับสองออนแล้วก็โซเลคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้
พี่น้อง มื้อนี้ค่ะ
เขาในเมือง
มา
มาแต่รับลูกสาว กลับมาสู่อ้อมกอดคือเก่าเพราะว่าโทรศัพท์น่ะ มันร่วนพี่น้องอยู่ซื่อออนสากแบตไว้สากแบตไว้แล้วปะไว้แล้วก็หน้ายืนน่ะ เปิดมาก็หน้าจอมืดเด้
มัน
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่นมันมันเข้าเมนูบ่ได้พี่น้อง
แล้วก็ไปอยู่ร้านสุดท้ายก็ล้างเครื่องออกเบิดคือเก่า
กลับคืนมาบัดนี้ พาลูกสาวไปเข้าร้านไปเที่ยวในเมืองว่ะ
บ่ได้ลงคลิปสองมื้อสองมื้อสิเข้าสามมื้อพี่น้องเอ้ย
มาแวะกินตำเนาะพี่น้องนี่ก็มื้องานตำนะไว้ใจ
แวะกินตำเรื่อง
มีคุมื้อ มาสั่ง
เท่าไหร่นะกินได้แล้วนี่นะปกติเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นใส่แข้ว
แคบหมู ไปเอาออกแล้วพี่น้องเอาเหล็กออกแล้วกินง่ายสบายสะดวก
มื้อนี้ สั่งเป็นตำทะเลเนาะสั่งเทื่อละจานซะก่อนยังกินบ่เบิด
อู้ลืมสั่งต้มก้อนเลือดเนาะ
เอาบ่สิสั่งให้
อ่ะ ต้มก้อนเลือดห้าพันไปซอสไปสั่งต้มก้อนเลือดเนาะพี่น้อง <laughs> ต้มต้มก้อนเลือดไว้ซดยามหนาวมักสั่งส่วนใดมักสั่งกิน
เนาะตอนนี้ก็นั่งท่านั่งท่าวนไปเนาะแบบโทรศัพท์น่ะพี่น้องมันเพแบบสิว่าได้อยู่ซื่ออ่อนอ่อนสากแบตไว้แล้วอ่อนนอนตื่นมาแล้วเป็นเลย ก็เลยบ่ได้เล่นจ้ะดับปึ๊บแล้วเอาเลยเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอะแต่ว่ากล้องมันแตกตัวนั้นมันถ่ายบ่ได้เด้พี่น้องถ่ายคลิปบ่ได้ก็เลยโพสต์ลงว่าเออโทรศัพท์เพเด้อบ่
กินน้ำก่อนหิวนะ
<laughs> อยู่ซื่อก็เพอยู่ซื่อก็ได้เสียเงินพี่น้องเอ้ยมันร่วนเครื่องมันร่วนบ่จัก
ลุยป่าลุยดง
พามันลุยป่าลุยดงเบิดบ่กินถ่าซั้นแหละ
คิวยาวเนาะพี่น้องกว่าสิฮอดคิวเรา
นั่นแหละกินฮอดข้าว
คือกันกินอันข้าวเปียกแต่เช้า
กินข้าวคือหยังเด้
บ่เหลือ
คือเก่ามาก็เท่าแหละพี่น้องมาแล้วหลังจากนั่งท่าอ่ะลงมือลงมือให้สแลกินก่อน
มีต้มเลือดเด้อ
กินอันนั้นเกือบเบิดเลยแคบหมูบ่กิน
มีต้มกันมาพี่น้องมาให้เบิ่งตำพวกทะเลปลาหมึกมีกุ้งพร้อม
มีปูม้าพร้อม
มีปูม้าพร้อม
แล้วก็กุ้งพี่น้อง
กุ้งนะมาเด้อพี่น้องมาสั่งอันต้มกับเลือดไปนำเนาะพี่น้อง
อืม กินแล้วก็ กินแล้วก็ไปลุยต่อ อยู่แคมทางเสียงอยากดังๆเนาะพี่น้อง อืม ได้หอยหอยแครงได้เฮ้ยมื้อนี้
อืม
มื้อนี้เราใส่หอยแครงได้เออหน่วยใหญ่ๆหอยแครงอยู่บ้านอยู่ลาวนะพี่น้องโลละห้าสิบหรือห้าสิบห้าพันเนาะ
เป็นไง ร้อยห้าสิบบาท
กุ้ง
ประมาณนั้น
กุ้งก็โลละโลแปดสิบพี่น้อง กุ้งโลแปดสิบแล้วก็ปลาหมึกโล ปลาหมึกเป็นตัวที่เราผัดน่ะโลละห้าสิบบ่ห้าสิบห้าเนาะ อาหารทะเลค่อนข้างจะแพงช่วงนี้พี่น้อง
ของขึ้นพี่น้อง ราคาเรตเงินอยู่ลาวก็ขึ้นของก็ขึ้นคือกันนะพี่น้อง บ่แม่นว่าของบ่แพง อืม
รู้สึกว่าหลังจากมาแต่หาดนี่สิอยากแจ่มๆ กล้องอยากแจ่มๆนั่นแหละ ลองเห็นมันเป็นคือข้อยดูคันลามันแจ่ม
อืม ค่ะ ที่สะออนกินเปลี่ยนกันเป็นมือกล้อง อันนี้ต้มก้อนเลือดพี่น้อง
อืม
อ่ะ
ถึงโทรศัพท์แล้ว
อันนี้นะ ต้มก้อนเลือดก็จะสิใส่เครื่องปรุงอัน มีไว้ๆนะพี่น้อง
มันก็ใช้บักบัวแล้ว
แล้วก็ใส่ผักบัวละพาก็จะต้มใส่อัน
มันสิสูบบ่
ใบมะกี้หูด ผักบัวละพามันสิมีกลิ่นหอมใบขี้หูดแล้วบัวละพาพร้อมเนาะพี่น้อง
อืมอืม
ส่วนเครื่องปรุงนะเป็นอันแจ่วหมี่ไวๆเนาะ
แซ่บเลยล่ะ
อ้าวเฮ็ด ระวังลวกเด้อ <laughs> ตำเผ็ดๆสดร้อน
อืม อืม
อ้าว
มันไม่กูบอกนะ
อ้าวกุ้ง ใส่มือใส่ไม่ถูกพอใส่มือพร้อม อ่ะ
อืม
มึก อ้าว อืม อ่ะ สด
อืม
อืม
ก็จวงให้
สวงหว่างมันอยู่พี่น้อง อ้าว เฮ็ดจ้า อื
อืม
ม คำตะดูนแกมสวด ก็เลือก เฮ็ด อื ม
น่าอยู่
มันหอม
เป็นสิบสองอันเขาแพงบ่
แกะดูหอยแครง ใจเย็นนะ ดีดตานะเว้ย
หอยแครงสดแต่ว่าเขาจะลวกลวกสุกซื่อ
ก็จะลวกสุกโพดพี่น้อง
ใช้มือคือเก่า อืมเขาอยู่ลวกสุกเขาอยู่
แต่ว่าก็จะลวกสุกเนาะ เขาจะบ่ลวกเป็นเลือด
ก็อีกหน่อยนึง คือหอมมากจ้ะวะ
อ้าวหอยแครงมันแซ่บกว่าหอยคาง
มันจะหอมกว่าเนาะ
แม่นแต่ว่ามันหน่วยน้อยกว่าอยู่แต่ว่ามันแซ่บกว่า
อืมโอ้ยตัวละ
อ่ะ อืม พี่น้อง กินน้ำมา ถ้าเฮิงเติบเลยพี่น้องคิวยาว คนหลาย
ล้างมือ
อ่าล้างมือพอ นี่คือปูจ้า
น้องเอาไปเอามา ก่อนเลือดสิเบิดก่อนละ เนี่ยตำนะมันเต็มเนี่ย มันเผ็ดเพราะว่า ผู้เผ็ดแทนจะตำไหม น้ำโออิชิซะแหละ
โออิชิเนาะ
อืม พี่น้อง ตอนนี้ออนกลับมาหอเทือนแล้วเนาะหลังจากไปหับลูกสาวพี่น้องหับโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปแปลงเนาะเพราะว่า อยู่ซื่อออนน่ะบ่ได้เฮ็ดเพได้ออนสากแบตไว้สากแบตไว้แล้วก็นอน นอนตื่นมาแล้วว่าจักเป็นไม่เปิดก็บ่ได้เนาะพี่น้องมันค้างเลยมันค้างอยู่นานเลยออนพยายามเฮ็ดหลายเทื่อแล้วแต่ว่าแบบเฮาไปค้นหาในเฟซคือว่าโทรของเขาประเทศบ่ได้เนาะออนประเทศบ่ได้ โหลดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยมิดจ่อย เสียเงินตั้งว่าแสนแสนหานะพี่น้องถ้าไปแปลงแปลงกับแสนหาเนาะ ออนก็ไปหาโทรศัพท์แล้วก็แวะกินตำหน่อยนึงพี่น้อง <laughs> แวะกินตำก็สแลเนาะแล้วก็บ่ได้ลงคลิปประมาณ สองมื้อพี่น้อง อีกอย่างก็ใกล้จะเข้าโรงเรียนแล้วเนาะ ก็อ่าวันวันจันทร์วันจันทร์อาทิตย์หน้าพี่น้อง วันจันทร์อาทิตย์หน้าจะได้เข้าโรงเรียน เออเข้า เข้าเรียนแหละพี่น้อง อยู่วิทยาลัยเทคนิคที่ออนเรียนนะเนาะออนก็อยู่ปีสองแล้ว อยู่ปีสองแล้วก็ใกล้สิขึ้นปีสามแล้วยังอีกเทอมหนึ่งเนาะพี่น้อง อีกเทอมหนึ่งออนก็ขึ้นปีสามออนเรียนอ่า ไอ ที เนาะ สาขา ไอ ที เนาะพี่น้อง เรียนอยู่โรงเรียนสะหวันนะเขตเลยพี่น้องเป็นโรงเรียนรัฐเนาะ แล้วก็เข้าไปเนี่ยก็สิได้จ่ายค่าเทอม <laughs> สิได้จ่ายค่าเทอมก็ดีคือกันพี่น้องพักเรียนพักพักจบไปดีกว่าค่าโควิดนี่มันก็อิหยังก็ยุ่งยากหลายอย่างเนาะอันนี้เพิ่นก็หาก็เปิด ก็ดีคือกันเนาะพี่น้อง อ่าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่บ่ได้ลงคลิปเนาะเนื่องจากว่าโทรศัพท์เพเนาะพี่น้อง ไปพออ่าสำหรับคลิปนี้ <laughs> อุ้ยบ่ได้ลงคลิปสองมื้อคืออยากเล่อๆเละๆเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เด้อถ้ามักก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องเราลงไปหาเฮ็ดเวียกนี่ก็หากะมาแต่ในเมืองเนาะพี่น้องลงไปหาเฮ็ดเวียกก่อนเด้อบ๊ายบาย